พี่เกดคะ ถ้าเราสวดบทจักรพรรดิแล้วเรามาสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณแบบนี้คุณผีจะกล้ามารับบุญที่เราจะสวดส่งให้ไหมคะ แอบสงสัยจังเลย พี่เกดก็เลยเอาคำถามนี้นะคะ ไปถามหลวงตามาพระวรงคตวิริยธโรให้ค่ะ ท่านตอบมาว่าผีน่ะได้บุญตั้งแต่ตอนที่เราสวดจักรพรรดิแล้วนะคะ เอาอย่างนี้ก่อนคำถามเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าพี่เกดแอบเหมือนกับว่าแอบเข้าใจนะคะ เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ในคลิปต่างๆเนี่ยอาจจะมีเราเหล่ากูรูนะคะออกมาบอกอยู่แล้วแหละว่าบทนี้เป็นบทไล่ผีบทกำจัดผีบทที่จะส่งผีไปบทที่จะป้องกันผีหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเหมือนกับว่าบทท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะทำให้ผีไม่มาย่างกรายนะคะมันก็เลยทำให้น้องคนที่สวดเนี่ยสวดทั้งจักรพรรดิที่แบบว่าจะแบ่งบุญนะคะกับสวดทั้งบทที่จะไล่ผีออกไปเนี่ยก็เลยแอบงงใช่ไหมคะแต่พอตัวพี่เกดเนี่ยก็คือ สงสัยอยู่เหมือนกันว่าแบบอ้าวหลวงตาเขาสวดทั้งสองบทเนี้ยเหมือนกับสวดจักรพรรดิเรียกผีมาเอาบุญแล้วสวดท้าวเวสสุวรรณไล่ผีกลับไปอะค่ะมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหลวงตาก็บอกก็แล้วแต่จะคิดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีบทสวดไหนหรอกที่มันไล่ผีผีน่ะมันมันมันไม่มาอะไรกับเราหรอกมันแค่อยากได้บุญจะไปไล่เขาทำไมเขาก็ไปจากคนเนี่ยแหละดังนั้นแล้วนะคะ พี่เกดก็ถามว่าอ้าวหลวงตาแล้วคนที่เขาสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณน่ะมันจะยังไงล่ะคะเขาเขาสวดเพื่อไล่ผีเหรอคะก็ถ้าเขาปรับเป็นการสวดเพื่อสะสมกำลังบุญให้จิตเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดไม่ต้องไปหวังผลหรอกว่าจะไล่ผีเรียกผีหรืออะไรสวดเพื่อประคองใจให้อยู่กับคลื่นพุทธมนต์ดึงบุญเข้าตัวเราอันนี้จะมีประโยชน์กว่าแล้วถึงตอนนั้นที่มีบุญอยู่กับตัวเราแล้วเนี่ย จะแผ่ไปให้กับใครก็ได้แล้วก็อธิษฐานเอาสิว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายมาเอาบุญไปนะแล้วก็เอาเงินมาเอาบุญแล้วก็ปรับภพเปลี่ยนภูมิบอกหลวงพ่อสิหลวงพ่อน่ะใหญ่ที่สุดกำลังเยอะที่สุดแล้วเองจะไปไล่ผีเขาทำไมเดี๋ยวหลวงพ่อเขาจัดการได้เองก็คือเรียกผีมารับสวยบุญแล้วก็ส่งผีออกไปให้เราเองก็คิดดูสิจะต้องไปไล่เขาทำไมจะมีใครมาอยากอยู่กับเรานักหนาซึ่งพอพี่เกดนึกภาพตามมันก็ตรงกับคำสอนของหลวงตาหลายๆอันเลยนะคะที่หลวงตาบอกว่า ถ้าเรารู้จักโลกของวิญญาณและเราสัมผัสได้อะค่ะเราจะไม่มีความเชื่อในเรื่องของการ ไล่ผีหรือไม่ได้คิดแบบว่าผีมาเกาะอยู่กับเราเหมือนชัตเตอร์กดวิญญาณน่ะนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนผีไม่ได้มาเกาะติดค่ะถามว่ามีผีที่จะมาแกล้งเราได้ไหมมีค่ะนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาแล้วแบบเขาอยู่ในที่ตรงนั้นเราขับรถไปตรงนั้นพอดีหลวงตาก็บอกเขาเล่นให้เราเจ็บปวดได้เลยนะแต่ถ้า เราอยู่กับคลื่นพุทธมนต์อยู่กับหลวงปู่ยังไงหนักก็เป็นเบาไอ้ที่เบามันก็จะหายแล้วเผลอๆถ้าเองอยู่ในคลื่นบุญจิตอยู่กับบุญตลอดเวลาคือนึกถึงหลวงปู่ได้บ่อยๆเนี่ยสามารถน้อมกำลังท่านมาปรับภพเปลี่ยนภูมิให้กับเหล่าเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นตัดสายใยกรรมได้เลยนะดังนั้นมันก็เลยมีทางออกอ่ะกลับมาตรงนี้ก่อนนะคะว่าโหเล่าซะยาวเลยเนาะก็กลับมาตรงนี้ก่อนคาถาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหนูเชื่อว่าเป็นบทไล่ผีแต่สำหรับพี่เกดนะคะที่ฟังหลวงตาเนี่ยพี่เกดแอบสรุปรวมนะคะไม่มีบทไหนใช้ในการไล่ผีแต่เวลาเราสวดบทนี้สมมุติถ้าพี่เกดสวดเนี่ยพี่เกดคงจะสบายใจว่าโอ้ผีคงไม่เข้ามาใกล้ๆนะคะแต่หลวงตาผู้ที่ชำนาญในเรื่องของการสอนเกี่ยวกับเรื่องของสามแดนโลกธาตุและแม้กระทั่งตัวพี่เกดในตอนนี้ที่พี่เกดก็สวดมนต์นะคะแล้วก็ได้เห็นเหล่าอะไรที่ เป็นอีกมิติหนึ่งอย่างเงี้ยด้วยตัวเองอันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่เกดรู้เลยว่าพวกเขาไม่ได้น่ากลัวไม่เคยเจออะไรที่มันน่ากลัวสิ่งที่กลัวมันเกิดขึ้นจากใจแล้วก็ความคิดของเราที่มโนไปตามหนังผีที่เราดูตอนเด็กๆเท่านั้นเองแต่พอมาสวดจักรพรรดิเราก็โอ้เขามาเขาโผล่หน้ามาให้เห็นพอรับพอเราบอกน้อมหลวงปู่ส่งบุญให้เขานะคะเขาก็วาบแล้วก็หายไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นเออพี่เกดก็เลยคิดว่าไม่รู้จะไล่ผีไปทำไมบทสวดสำหรับพี่เกดนะคะไม่ใช่เป็นการไล่ผีแต่พี่เกดใช้บทสวดเพื่อทำให้ตัวเองเป็นผู้มีประโยชน์ในการแผ่บุญดังนั้นเนี่ยถ้าหนูจะเชื่อว่าบทท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นการไล่ผีก็อาจจะทำให้นะคะช่วยให้เราสบายใจว่าจะไม่ไม่มีผีมาใกล้ๆเพราะเราสวดบทนี้แล้วแต่ถ้ายังอยากจะส่งบุญนะคะทุกครั้งที่หนูสวดมนต์สวดจักรพรรดิหรือไม่ว่าจะสวดบทไหนก็แล้วแต่แล้วเกิดความสบายนะคะความเบาความเพลินขึ้นที่ห้วงใจอะค่ะอารมณ์บุญเกิดขึ้นทันทีนะก็นึกภาพตาม สวดจักรพรรดินะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุทันบทไหนก็ได้พอสวดแล้วเรารู้สึกดีอะค่ะแสงบุญมาแล้วปั๊บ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 แสงบุญก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วแค่นึกอะค่ะใครก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในทั้งสามแดนโลกธาตุผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะหมู่ญาติเจ้ากรรมนายเวรคนรู้จักทั้งหลายนะคะตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มานะคะน้อมมาเลยนะหลวงปู่แสดงให้เขาเห็นหลวงปู่น้อมเข้ามารับบุญนะคะเอาบุญไปเอาเงินมาแล้วโปรดเมตตาครอบวิมานปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณให้กับพวกเขาทั้งหมดนะคะ นึกภาพตามสิคะพี่เกดทำหน้าที่สวดมนต์เพื่อสะสมแสงบุญผ่านรูปนามของตัวเองแล้วทำให้เกิดประโยชน์กับภพภูมิที่เขาอะน่าเอ็นดูน่าสงสารเขาไปเกิดไม่ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอยู่กับจิตที่หมกไหมอะค่ะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็อยากจะรอกลั่นแกล้งคนที่เป็นคู่กรรมกันอยู่พอดีแต่ถ้าเราบอกว่าหลวงปู่ข้าแสดงให้เขาเห็นหน่อยเราอธิษฐานแบบนี้ค่ะหลวงปู่จะอบรมสั่งสอน ทุกดวงวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของใครนะอาจจะเป็นของเราหรือของเพื่อนเราหลวงปู่จะแสดงให้เขาเห็นว่าเนี่ยรู้ไหมมาเป็นผีแบบเนี้ยเพราะไปทำแบบนี้ไงและถ้าไม่อยากเป็นอย่างนี้นะหลวงปู่จะแสดงให้เขาเห็นเขาเห็นกรรมว่าเขาทำอะไรมาเขาถึงต้องมาตายแบบนี้และถ้าเขายังแกล้งเราอยู่แบบเนี้ยเขาจะต้องเป็นผีที่ตกเวลไปขนาดไหนแต่ถ้าเขาน้อมมาเอาบุญที่ตัวเราเนี่ยส่งให้นะเขาก็จะได้ไปอัปเกรดไปเกิดไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมนะคะไปเป็นเทวดานางฟ้าอย่างที่เขาอยากจะเป็นเลือกดูสิว่าจะเอาแบบไหนแล้วพวกเหล่าภพภูมิเหล่านี้นะคะเขาก็ไปจากคนเพราะฉะนั้นมันสมองหรือความนึกคิดนะคะเขาก็คิดออกอยู่แล้วว่าโอ้สู้มารับบุญจากเราดีกว่าหลวงปู่จะทำหน้าที่แสดงให้เขาเห็นเองดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าถามพี่เกดนะไอเดียนะคะก็คือไม่ว่าจะสวดบทไหนก็สามารถส่งบุญได้หมดเลยในส่วนของการที่เราจะสวดเพื่อไล่ผีเนี่ยค่ะถ้าเราเชื่อแบบนั้นแล้วเราสบายใจเพราะไม่อยากเจอคุณผีก็สวดไปแต่อย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราสวดภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุไม่ว่าเทวดาจาตุมนะคะหรือเหล่าพูดผีอสุรกายอะไรต่างๆที่มาตามรอบสวดที่หลวงตาอธิษฐานให้เขามารับบุญได้เนี่ยเขามาเอาได้อยู่แล้วแต่เขาอาจจะไม่มาโผล่ให้เราเห็นจริงๆจะสวดจักรพรรดิแค่อย่างเดียวแล้วไม่ให้เห็นผีได้ไหม ถ้าถามพี่เกดนะคะก็ทำได้นะคะมันอยู่ที่คำอธิษฐานของตัวเราแล้วเห็นผีมันเสียหายตรงไหนอ่ามันน่ากลัวค่ะมันน่าตกใจนะคะตัวตัวพี่เกดก็ไม่สามารถจะเอ่อเขาเรียกว่าไปบอกว่าอย่ากลัวเลยไม่ได้หรอกแต่ว่าพี่เกดผ่านความกลัวมาได้ด้วยการทำซ้ำๆแล้วก็ใช้เทคนิคในการนึกถึงพระนะคะสำหรับใครที่กลัวผีแล้วชอบไล่ผีอยู่บ่อยๆลองใช้เทคนิคนะนึกถึงพระแล้วมันอุ่นใจเนาะตัวพี่เกดมันอุ่นใจพี่เกดก็หลวงปู่คะอยู่กับหนูนะคะคุ้มกะลาหัวหนูนะแล้วก็จัดการแบบออโต้เลยนะคะน้อมปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณไปมีหน้าที่เดียวค่ะประคองใจให้อยู่กับบทสวดให้เบาให้เพลินให้รู้สึกดีกับการสวดของตัวเองอารมณ์ที่รู้สึกดีตรงนั้นคืออารมณ์เบาคืออารมณ์บุญนะคะก็จะทำให้เรามีบุญที่จะแผ่หรือไม่แผ่ก็ได้ต่อให้ไม่แผ่นะคะถ้าบอกคำแค่คำว่าหลวงปู่คะจัดการให้ออโต้เดี๋ยวหลวงปู่ท่านจัดการแบ่งสรรปันส่วนกระจายหุ้นบุญของเราตรงนี้ค่ะไปให้กับทุกๆคนนะคะยิ่งให้เราก็ยิ่งมีบุญดังนั้นแล้วนะคะก็หวังว่าจะหายคาใจนะว่าคุณผีจะมาไหมคุณผีมาตั้งแต่เราสวดมนต์คุณผีมาตั้งแต่เรานึกน้อมที่จะให้บุญและถ้าไม่อยากให้คุณผีมาจุนให้โต๊ะกระจายเนี่ยนะคะพี่เกดตัวสำหรับตัวพี่เกดนะไม่ได้สวดคาถาท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่เกดบอกหลวงปู่คะเมตตาจัดการให้ด้วยนะคะอย่าอย่ามาโผล่ให้เห็นนะคะเดี๋ยวตกใจนะคะอารมณ์บุญหลุดเดี๋ยวเราจะไม่ได้กันทั้งคู่ดังนั้นแล้วมาเอาดีๆไปเงียบๆเลยนะจ๊ะแต่เอาไปอย่างเต็มพิกัดได้เลยหลวงปู่หลวงปู่ไม่เจ้าขาเอาบุญไปใส่ถุงให้เขาไปเลยนะคะอันเนี้ยก็ช่วยทำให้คลายความกังวลในเรื่องของความกลัวไปได้นะคะโดยที่ไม่ต้องสวดไล่ผีเลยมีแต่สวดเรียกผีนะคะสวดเรียกภพภูมิสวดเรียกภูมิต่างๆเนี่ย เข้ามาเอาบุญกับตัวเรา บอกหลวงปู่จัดการให้อย่างให้แบบออโต้เลย และในอนาคตถ้ามีกำลังแล้วอย่าลืมกลับมาเกื้อกูลกัน อันนี้ก็เป็นการหาพวกที่ทำให้เรามีชีวิตที่คล่องตัวนั่นเองค่ะ หวังว่าจะได้ไอเดียในเรื่องของการมีลมหายใจที่เป็นประโยชน์จากการที่เป็นคนสวดมนต์แล้วแผ่บุญได้เก่งกันนะคะ สาธุค่ะ